ที่อำเภอปากช่องอำเภอปากช่องนี่คึกคักไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ของคณะจิตอาสา 904 นะคะ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็มีการร่วมกันแต่งชุดนักเรียนอย่างนี้แหละค่ะ เด็กโคงนะคะ <laughs> มาส่งมอบความสุขให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารนะคะ เนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะคะ โดยที่โรงเรียนบ้านเขาแก้วตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คณะจิตอาสา 904 รุ่นที่ 4 และ 5 นะคะ ได้ร่วมกับพันตำรวจโทวิษณุคำโนนม่วง สารวัตรตำรวจทางหลวงนครราชสีมา ชมรมฮักเขาใหญ่ คณะครู และผู้ใหญ่บ้านค่ะ ร่วมกันแต่งชุดนักเรียนนะคะ จัดกิจกรรมส่งมอบความสุข วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 ให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารนะคะ ก็ต่างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับวันนี้นะคะ ท่ามกลางในภาวะการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
โดยทางโรงเรียนเขาก็มีมาตรการป้องกันนะคะ ก็คือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนให้ใส่หน้ากาก แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลตลอดเวลา ก็เป็นกิจกรรมแบบเรียบง่ายค่ะ มีการให้ความรู้จากคณะจิตอาสา 904 ในการดูแลตัวเองจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และการทำความดีเป็นเด็กดีต่อพ่อแม่ครูอาจารย์และก็สังคม ประเทศชาติ มีการมอบเสื้อกันหนาวผ้าห่มกันหนาว มอบรถจักรยานด้วยนะคะ แล้วก็ผลไม้รวมถึงหน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ให้เด็กๆป้องกันตัวเองด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะคณะทั้งหมดค่ะยังได้เดินทางไปยังบ้านของเด็กหญิงฝาแฝดนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีความพิการทางสมองค่ะ พร้อมกับมอบเสื้อกันหนาวผ้าห่มกันหนาวรวมถึงหน้ากากอนามัย และสเปรย์แอลกอฮอล์ไปมอบให้ในวันเด็กนะคะ ทั้งสองจะได้มีความสุขเหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆ เช่นกันค่ะ